สวัสดีค่ะมาพบกับจินนะคะในช่วง Ad Quiz นะคะซึ่งจินนะคะจะรวบรวมคำถามของเพื่อนๆนะคะจากกลุ่มชุมชนคนยิงแอดหรือ Ad Club นะคะมาตอบให้กับเพื่อนๆนะคะเพื่อไขข้อข้องใจและไขข้อสงสัยที่เรากำลังมีปัญหาเกี่ยวกับการทำโฆษณาอยู่นะคะ คำถามแรกนะคะจากคุณสิริพรนะคะถามเข้ามาว่านะคะขอเทคนิคยิงการมีส่วนร่วมยังไงให้ได้ราคาถูกนะคะจินต้องบอกก่อนว่าแคมเปญการมีส่วนร่วมนะคะของ Facebook เนี่ยวัตถุประสงค์นี้นะคะถ้าใครใช้เนี่ยจะเน้นให้คนมีส่วนร่วมกับโพสต์ก็คือคลิกคอมเมนต์ไลค์แชร์นะคะกับโพสต์เรานั่นเองนะคะหรือเราสามารถเลือกให้คนเนี่ยมากดถูกใจเพจเราก็ได้นะคะสำหรับวิธีการนะคะจินต้องบอกก่อนว่าเราสามารถทำได้อยู่สองแบบนะคะก็คือวิธีการแรกนะคะเราก็คือต้องสร้างโพสต์ของเราเนี่ยให้เหมาะสมก่อนนะคะก็คือเราต้องบอกไปในโพสต์เลยค่ะว่าโพสต์เนี้ยหลังจากอ่านจบแล้วเนี่ยอยากให้คนเนี่ยคลิกคอมเมนต์ไลค์หรือแชร์นะคะหรือเกิดการตอบสนองอะไรต่อโพสต์ของเราถ้าโพสต์เราใส่ข้อความนี้ไปอย่างชัดเจนค่ะก็จะทำให้คนเนี่ยเกิดปฏิกิริยาหรือว่าตอบสนองในแบบที่เราต้องการนะคะสองก็คือโพสต์เราต้องมีประโยชน์ค่ะถ้าโพสต์ของเราเนี่ยมีประโยชน์หรือบอกประโยชน์นะคะอย่างเช่นเราบอกว่าคอนเทนต์ของเราเนี่ยนะคะที่บอกประโยชน์ไปหรือแชร์เทคนิคนะคะที่เอาไปใช้ได้จริงเนี่ยคนก็จะเกิดการแชร์คอมเมนต์หรือว่ากดไลค์ให้กับเรานะคะหรือถ้าสมมติว่าเรายิงแบบกดไลค์เพจนะคะเราต้องบอกไปเลยค่ะว่าประโยชน์ของเพจเราหรือว่าการติดตามเพจเราเนี่ยจะได้ประโยชน์อะไรนะคะสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็จะได้กดติดตามเพจเราหรือเกิด action ในแบบที่เราอยากได้นะคะฉะนั้นการเลือกแคมเปญนี้นะคะหรือแคมเปญการมีส่วนร่วมหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า engagement เนี่ยเป็นการให้คนเนี่ยเกิดปฏิกิริยากับโพสต์ของเราฉะนั้นเนี่ยโพสต์ต้องบอกรายละเอียดเสมอค่ะว่าอยากให้คนที่อ่านมาถึงตรงนี้ทำอะไรนะคะในภาษาการตลาดเขาจะเรียกว่า call to action นะคะเพื่อนๆก็ลองกลับไปดูโพสต์ของตัวเองก่อนนะคะว่าเวลาเราโพสต์ไปเนี่ยเราต้องการให้คนคอมเมนต์ไลค์หรือแชร์หรือกดปุ่มอะไรหลังจากอ่านเสร็จนะคะ สำหรับคำถามที่สองนะคะมาจากคุณวนิดาค่ะถามว่า มีสินค้าหลายตัวต้องการให้ขึ้นหน้าเพจและราคาต้องทำยังไงนะคะคือในฟีเจอร์ของ Facebook นะคะตรงตำแหน่งเพจของเราเนี่ยจะมีตรงตำแหน่งที่เรียกว่าร้านค้านะคะเราสามารถเข้าไปตั้งค่าและใส่ข้อมูลร้านค้านะคะได้อย่างง่ายๆเลยค่ะแต่นะคะเราต้องทำบนหน้าจอเดสก์ท็อปหรือว่า บนคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะคะถึงจะสามารถใช้งานฟีเจอร์นี้ได้ตรงร้านค้าที่อยู่ในมือถือเนี่ยยังไม่เปิดให้ใช้งานนะคะสำหรับวิธีการนะคะก็คือเราไปที่หน้าเพจของเราก่อนนะคะอันดับแรกนะคะแล้วเลื่อนลงมาตรงตำแหน่งร้านค้านะคะหรือถ้าใครยังไม่เคยเซตร้านค้าเลยนะคะก็คือให้เลือก template นะคะตรงตำแหน่งเพจของเรานะคะก็คือตรงตั้งค่าของเพจนะคะแล้วก็เลือกแท็บที่เป็นร้านค้าขึ้นมานะคะซึ่งจะมีตรงคำว่า เทมเพลตนะคะ ตรงนี้นะคะและแท็บนะคะ ให้เลือกเป็นรูปแบบร้านค้านะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะแก้ไขได้ ถ้าใครเลือกแบบช้อปปิ้งนะคะ ก็จะมีข้อมูลร้านค้าขึ้นมานะคะ จากนั้นเนี่ยถ้าใครเลือกเสร็จแล้วนะคะ เวลาเรากลับมาที่หน้าเพจของเรา เราจะเห็นตรงตำแหน่งร้านค้านะคะโผล่ขึ้นมานะคะ ซึ่งถ้าใครนะคะอยากตั้งค่านะคะ ก็สามารถกดตรงคำว่าเพิ่มเติมก็ได้นะคะ หรือไปตรงตำแหน่งร้านค้าของเพจก็ได้นะคะ แล้วก็กดคำว่าร้านค้าค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะมีรายการสินค้าขึ้นมา หรือถ้าใครยังไม่เคยใส่เลยนะคะ Facebook เนี่ยก็จะบอกให้เราเพิ่มรายการขึ้นมานะคะ เราก็สามารถกดคำว่าจัดการร้านค้าค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เพิ่มสินค้าค่ะ แล้วเราก็เพิ่มรูปเข้าไปนะคะอ่าเราสามารถเพิ่มรูปจากเพจเราก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะเพิ่มรูปในคอมพิวเตอร์ของเราก็ได้นะคะ จากนั้นก็ใส่ชื่อรายการสินค้าค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่ราคาเข้าไปค่ะ เราสามารถตั้งให้ลดราคาก็ได้นะคะ จากราคาเต็มลดเหลือเท่าไหร่นะคะ ตรงอธิบายนะคะ เราจะใส่ครบถ้วนก็ได้นะคะ แต่ตรงนี้จินแนะนำว่าอย่าใส่เคลมผลลัพธ์นะคะ ซึ่งมันจะไม่ผ่านนโยบายนะคะ แล้วเราก็สามารถกดเพิ่มสินค้าได้เลยค่ะ แล้วสินค้าเราก็จะมาปรากฏอยู่ในหน้าเพจนั่นเองค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำถามที่เพื่อนๆถามมา ใครที่อยากถามคำถามเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทิ้งคำถามไว้ที่ใต้โพสต์นี้ได้เลย หรือจอยกลุ่มเข้าไปนะคะ เข้าร่วมกลุ่มชุมชนคนยิงแอดนะคะ หรือ Ad Club นะคะ ก็จะพบเจอกับเพื่อนๆที่ทำโฆษณา Facebook นะคะ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้และสอบถามคำถามกันนะคะ วันนี้จินลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ชอบสาระแบบนี้ไหมคะ จินจะมาแบ่งปันทุกอย่างที่จินรู้ให้ทุกคนได้ทราบอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ธุรกิจของคุณเติบโต อย่าลืมกดติดตามทั้งช่อง YouTube และ Facebook จะได้ไม่พลาดนะคะ